สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์นะคะ เดี๋ยวปายจะมา
จริงๆจะมีวิญญาณยืนข้าง
ใช่จริงๆจะมีปายด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังรอปายอยู่เขากำลังเดินมานะคะ คือเราตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหลังนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถในสต็อกนะคะ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษนะคะสำหรับ Mazda 2 ปี 2020 นะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์กับปายนะคะ ก็จะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังรอคุณปายอยู่นะคะ ตอนนี้คุณปายกำลังเดินมาอยู่ มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
ไม่มันก็ไม่เปิดด้วยนะ
เปิดไมค์ก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่นะคะปายนะคะ พิมพ์กับปายมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแจ้งลูกค้าทุกคนนะคะสำหรับโปรพิเศษ Mazda 2
Mazda 2 ปี 2022 หรือเปล่า
ใช่ปี 2022
ได้ยินข่าวว่าโปรนี้มันดีว่ามันไม่เคยมีที่ไหนมีโปรแบบนี้มาก่อนในรอบแบบว่าที่ขายรถมาด้า2มาก็ได้อะ
ใช่ ก็มันหาไม่ได้ไง แต่เราทำให้ได้
เพราะว่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าที่สนใจมาด้า2ตัวปี 2022 เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้น โปรเพิ่งมาใหม่ล่าสุด แล้วก็ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับโปรนี้เดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกทีรายละเอียดว่าเป็นโปรโมชั่นยังไง
ใช่ค่ะ ด้านหลังเราเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถ Mazda 2 ปี 2022 ที่เราจะมาแจ้งโปรวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ตัวนี้
แล้วก็เรามีรถพร้อมส่งด้วยเนาะ
ใช่ มีรถพร้อมส่งแถมโปรพิเศษ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
พิเศษมากต้องบอกอย่างนี้เลยมาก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 บอกได้คำเดียว
ใช่ค่ะ ใช
ถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนคะ
่ ถ้าคือหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ อันนี้จริงๆ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแจ้งโปรนะคะ ก็คือจะมาบอกรายละเอียดกันก่อนเนาะว่าตัวนี้เป็นออปชันอะไรยังไงแต่ว่าจ่ริงๆก็รู้กันหมดแหละ
ใช จริงๆเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า เดี๋ยวแบบ
โอเค
คุณผู้ชมก็คือรอนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกดข้ามคลิปเราไปก่อนไม่ได้นะคะ ต้องดูจนจบ
ไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงถ้าแจ้งโปรโมชั่นลูกค้ากันเลยดีกว่าเราจะมีทั้งหมดกี่โปรโมชั่นคะ
ใช่ วันนี้จะมาแจ้ง 2 โปรนะคะ ก็คือโปรแรกสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ย อันเนี้ยคือแบบสบายเลย
ใช่
คือดอกเบี้ย 0% ใช่
ดอกเบี้ย 0% อ่ะแล้วเขาจะบอกว่าดอกเบี้ย 0% ต้องดาวเท่าไหร่ต้องดาว 25% 30% หรือเปล่าถึงจะได้ดอกเบี้ยนี้
ใช่ เพราะโดยปกตินะคะ ตัว Mazda 2 เนี่ยคือต้องดาวขั้นต่ำที่ 25% ถึงจะได้ดอกเบี้ย
ใช่
0%
ใช่แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะเพราะว่า
ใช่
เราสามารถใช้เงินหลักหมื่น
ใช่
ก็ได้ดอกเบี้ยศูนย์แล้วจ้า บอกได้แค่นี้เลย
ก็คือแบบหลักหมื่นจริงๆไม่เกินแสนค่ะ
ใช่
มีจริง
โอ๊ยไม่ถึง 50,000 ไม่ถึง 40,000 อะให้เลขกลมๆเนาะในราคารถรุ่น SL 659,000 นะคะเราใช้เงินออกรถเพียง
ใช่
5% ของราคารถแล้ว 5% อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่
ใช่
12,000
ใช่ แล้วก็ได้0%เลย
ใช่ 0%ไปเลย 4 ปี 48 งวด
ใช่ค่ะ
ใช่
คือคิดง่ายๆนะคะ ก็คือลูกค้าเอาราคารถลบเงินดาวน์ที่ลูกค้าจ่ายไปยอดที่เหลือ
ใช่แล้วก็ยอดจัด
ใช่หาร 48
เรามาหาร 48 งวดเลย
ก็คือค่างวดเลย
ใช่ แล้วงวดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ค่างวดตัวนี้นะคะ
ประมาณหมื่นต้นๆเนาะหมื่น 13,000ประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่อยากใช้เงินออกรถน้อยแล้วอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้หลายๆเดือนก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงเดือนที่แล้วค่ะลูกค้าก็จะมีข้อจำกัดว่า
ใช่
ใช้เงินออกรถอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์สามารถดาวน์น้อยได้ไหมแล้วของแถมได้อะไร
ใช่
อยากได้ดาวน์น้อยด้วยดอกเบี้ยถูกด้วยแล้วก็อยากได้ของแถมจัดเต็มด้วยเนี่ยเดือนนี้เรามีให้แล้วจ้ะ
ใช่ ต้องรีบทักเข้ามานะคะ ห้ามพลาด อันนี้โปรแรกผ่านไปแล้วเนาะ ก็คือดอกเบี้ย 0%ดาวเริ่มต้นที่ 15% เอ้ย 5% เท่านั้น
5% ใช้เงินออกรถ 32,000 กว่าบาทนะคะ
ใช่ แล้วก็โปรต่อมานะคะ ก็จะเป็นโปร ก็คือ ผ่อนแค่ 7,931 บาท
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงโปรนี้
แล้วราคารถก็พิเศษด้วยเนาะตัวนี้
ใช่ แล้วโปรนี้คือได้ราคารถก็คือปกติมันจะอยู่ที่ 659,000 บาท ทีเนี้ยเราจัดโปรพิเศษ แถมผ่อนพิเศษอีกก็คือราคารถเหลือเพียง
ใช่
599,000 บาท
99,000 โอ้ยราคานี้มันคุ้นๆนะมันไม่ได้อยู่ในรุ่น SL หรือเปล่า
โอ้ยมันก็แบบ ก็รุ่นเริ่มต้นอะรุ่น 4
รุ่นเริ่มต้นเนาะก็คือได้รุ่น
ใช่
SL ในราคารุ่น C เนาะ
เออคุ้มมากใช่ค่ะ
ถูกไหม แต่ว่าได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นจัดเต็ม
ใช่ก็คือพูดง่ายๆก็คือซื้อรถรองท็อปอะแต่ได้ราคาตัวเริ่มต้นใช่
ราคารุ่น C ราคาตัวเริ่มต้น แล้วผ่อนยังไงคะดาวยังไงผ่อนเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้นะคะก็คือดาวไม่ถึงแสนเหมือนกัน ใช้เงินดาวก็คืออยู่ที่ 99,000 บาท ผ่อน 7,931 บาท ใช่
อุ้ยโปรนี้ก็ดีอ่ะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาโปรไหน
พูดง่ายๆก็คือถ้าเลือกโปร 99,000 ผ่อน 7,900 เนี่ย เราก็จะแบบผ่อนสบายๆเนาะ
ผ่อนสบายๆอัน่นี้กี่ปีคะผ่อนกี่ปี
ใช อันนี้ 7 ปีค่ะ แต่ว่าสามารถเลือกได
7 ปี 84 งวด
้
แต่ว่าเราผ่อนสบายเนาะถ้าลูกค้าต้องการแบบว่าผ่อนสบายมีเงินดาวน์นิดหน่อยประมาณ15ประมาณ
ใช่ ประมาณ ใช่ค่ะ
90,000 ไม่ถึงแสน
ประมาณ 99,000 ไม่ถึงแสน
แต่อยากได้ให้ผ่อนสบายในราคารุ่น C แต่ได้รถรุ่น SL ก็แนะนำเป็นโปรนี้ได้เลยแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากใช้เงินออกรถน้อย
ใช่
5% ของราคารถก็คือใช้เงินออกรถ 32,000 กว่าบาทผ่อน 0% 48 เดือนได้เลยนะคะ
เป็นงวดใช่ค่ะ ค่างวดก็จะอยู่ประมาณที่ 3,000
อันนี้ก็เลือกเอาระหว่าง2โปรโมชั่นนี้เนาะ
ใช่
ตอนนี้เหลือสีอะไรบ้าง
ตอนนี้
ตอนนี้นี่เลยมีสีเทาดำ
สี กับขาวมุกนะคะ
ขาวมุก แล้วก็มีสีแดงด้วยในสต็อกที่สามารถสั่งได้นะคะ
ใช่ ก็คือเรามีรถพร้อมส่งนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็คือลูกค้าแบบอ๋อพี่อยากได้รถแบบเร็วๆอ่ะพี่ต้องการใช้รถแล้วอะไรเงี้ย ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย
นี่มาที่นี่มาที่นี่มาซื้อรถจับจอง
ใช่
ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เราก็มีรถให้เลยค่ะไม่ติดลูกค้าใดๆทั้งสิ้นถ้าลูกค้าจะเอาคันนี้มาเอาได้เลยเอากลับบ้านไปเลยในวันนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วอันเนี้ยรถเพิ่งลงด้วยนะ เอาจริงของแถมนะคะสำหรับโปร
ใช่
99,000 นะคะ เราจะมีฟรีชุดแต่งให้
อ่า
ค่าจดทะเบียนให้ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกให้
อ่า
พรบแถมให้ รับประกันตัวรถแถมให้
อ่า
ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ แถมให้หมดเลยที่ก็สาดถาท้ายหูที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็
อืม สาขาเพจโน่นนี่นั่น everything ประมาณเนี่ยที่คิดไปเนี่ยประมาณเกือบ 30,000 นะคะทุกคนในรายการของแถมอ่ะถือว่าได้ราคารถพิเศษได้ผ่อนในราคาแบบว่าที่ถูกด้วย
ใช่ เยอะมาก ผ่อนถูกด้วย
ของแถมจัดเต็มด้วยเลือกเอาสิ
ใช่ คือรับรถไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เพราะชุดแต่งแล้วก็แต่งให้หมดแล้วฟิล์มแล้วก็ติดให้
อ่า ใช่
คิ้วก็สาดถาท้ายมีให้ครบ
ใช่ ใช่จริงๆรถมาด้าไม่ต้องแต่งก็สวยแหละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
หรื
<laughs> แต่งจริงๆ
อถ้าลูกค้าแบบไม่รับสเกิร์ตอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นอย่างอื่นได้เนาะ
เอามาเป็นส่วนลดก็ได้นะคะก็จะ
ใช่ หรือจะเอาเป็นของแถมอย่างอื่นก็ได้
ได้เหมือนกันแล้วก็สำหรับโปรดอกเบี้ย 0% ก็จะได้ของแถมเป็นพื้นฐานนะคะเพราะว่าตัวนี้เราให้ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าแล้วนะคะ
พื้นฐานใช่ค่ะ ใช่ ถ้าดอกเบี้ย0%เนาะก็จะเป็นพื้นฐานค่ะ
โอเค
ประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบนะคะ ใช่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือจะมาพร้อมตัวรถอยู่แล้ว
ใช่ที่มากับรถก็คืออันนี้มีให้แล้วก็พ่วงประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วยนะคะสำหรับโปรดอกเบี้ยศูนย์เนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็รีบทักเข้ามาสอบถามจับจองเป็นเจ้าของรถกับเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ เป็นเพจบริษัทเนาะ ก็จะเป็นเพจมาด้าPJITPHETขอนแก่นนะคะหรือจะเป็นเพจพวกเรานะคะสามสาวมาด้าเลดี้ค่ะ
ค่ะ มาด้าเลดี้ขอนแก่นใช่
ใช่
หรือว่าจะเป็นสอบถามทางไลน์ของปายนะคะ PAY 291238 หรือว่าเป็นเบอร์โทร 0956534877 ค่ะ
ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อพิมพ์นะคะ ก็คือ Line ID sunapapim นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0956607924 ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
แถมของแถมท้ายคลิปค่ะ
แถมของแถมท้ายคลิปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ
นี่เลย ใช่ ตอนนี้ก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันตัวนี้สามารถเลือกแบบได้นะคะเลือกสีได้เนาะ
ใช่ คันนี้ก็จะเป็นรถที่เรากำลังเตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ 4 ประตูก็จะมีสเกิร์ตทั้งหมด
ใช่
4 ชิ้นนะคะตามที่เราให้ดูเลย
ใช่ ตอนนี้ก็จะพาดูคร่าวๆนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะ